สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Patcharaporn แจ่มใจ ชื่อเล่นชื่อน้องแตเอีย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/3 เลขที่ 18 วันนี้ก็จะมาทำงานข้าวผัดสามสีส่งครูวีนาครับผม สำหรับวัตถุดิบนะครับ มีน้ำมัน ข้าว หมูสับ ไข่ไก่ครับ แล้วก็แครอท ต้นหอม ต่อไปเป็นเครื่องปรุงนะครับ มีรสดี น้ำตาล พริกไทย แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดเตา แล้วก็ใส่น้ำมันนิดเดียวนะครับ พอใส่แล้วก็รอน้ำมันร้อนนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เอาหมูใส่ลงไปนะครับ ต่อไปตามด้วยไข่นะครับ และตามด้วยข้าวเลยนะครับ ต่อไปตามด้วยเครื่องปรุงนะครับ รสดีใส่ปลายช้อนนะครับ เลยนะครับ น้ำตาลครึ่งช้อนนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่ซอสฝาเขียว 1 ช้อนนะครับ พอคนเข้ากันแล้วนะครับ ก็ใส่แครอทแล้วก็ผัก เอ้ย ต้นหอมเลยนะครับ
ใส่หมดเลย
แล้วก็คนครับ นะครับ แล้วก็ใส่พริกไทยต่อเลยนะครับ แล้วก็คนนะครับ ก็ทำการปิดแก๊สเลยนะครับ ขอบคุณครับ